กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เราก็อยู่กันใน channel NICKWIWAT นะครับ วันนี้นะครับมาพบกับ ผมแล้วก็แฟนนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับเราจะพาไปทำคลิปสบายๆนะครับวันนี้จะไปเที่ยวห้างนะครับ <laughs> จะไปเซ็นทรัลพลาซ่าชลบุรีนะครับ ผมว่าจะไปซื้อคีย์บอร์ดหน่อยนะครับ เพราะว่าคีย์บอร์ดที่ห้องเนี่ยซื้อมามือสองนะครับ คือผมซื้อคอมมามือสองหมดเลยนะครับ แล้วก็ พอใช้ไปสักพักเนี่ยคีย์บอร์ดแม่งกดไม่ติดไว้สามปุ่ม ปุ่มสำคัญสำคัญด้วยนะครับ บอใบไม้ลอลิงยอยักษ์เนี่ยใช้บ่อยมากเลยนะครับ แล้วก็ เวลาจะใช้ทีนึงก็ต้องไปก๊อปมาจาก Google นะครับ แล้วก็ Copy แล้วก็วางเอานะครับ <laughs> วันนี้นะครับก็จะไปหาคีย์บอร์ดใหม่ซะหน่อยนะครับ เอาแบบถูกๆนะครับ พอใช้ได้ไปก่อนนะ <laughs> แล้วก็ไปเซ็นทรัลนะครับ ว่าจะพาแฟนไปกินอะไรหน่อยนะครับ แฟนบอกว่าอยากลองกินอะไรที่ไม่เคยกินดูนะครับ <laughs> ได้เลยเดี๋ยววันนี้จัดให้นะครับ น้ำมันตอนนี้มีสี่ขีดนะครับ ก็ยังไม่ต้องเติมนะ ไปแค่ในเมืองนี่ก็น่าจะพอกลับอยู่นะ สบายๆ น้ำมันวันนี้ก็ ยี่สิบแปดจุดสามสี่ นะครับสำหรับ เก้าสิบห้า ก็วันนี้นะครับ แฟนไม่ทำโอทีนะครับ นานๆทีนะครับ แฟนจะได้ออกโอมานะครับ วันนี้ก็พาไปเที่ยวกันหน่อยนะครับ ปกติกลับมาก็สองทุ่มเลยนะฮะ อย่างที่เห็นในบางคลิปนะครับ แฟนผมเลิกสองทุ่มประจำนะครับ เวลาเข้ากะกลางวันนะครับ ถ้าเข้ากะกลางคืนก็เลิกแปดโมงเช้านะครับ เพราะว่ามี โอ ที ตลอดนะครับ โอ ที บังคับเนี่ย โอเคนะ เดี๋ยวเราเริ่มจับทริปกันหน่อยนะครับ ว่าวันนี้เราจะขี่ไปกี่กิโลนะครับ ตอนนี้ก็จับเป็นทริปสองนะครับ ขี่รถเย็นๆแบบนี้นะครับ บรรยากาศชิลๆก็ สบายดีเหมือนกันนะครับ <laughs> รถติดจัง รถติดจังเลย รถติดจัดนะครับน้องๆ รถติดจัดเลย ค่อนข้างโล่งละ ไปเลย ว้า โล่ง <laughs> ก่อนจะผ่านตรงนั้นไปได้นะครับ ตอนนี้เราขับมา สิบสอง กิโลนะครับ <laughs> อย่างนาน โอเคนะ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่เซ็นทรัลกันเลยดีกว่านะครับ ตอนนี้ก็หกโมงเย็นสี่สิบสี่นาทีนะครับ <laughs> เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าเราจะขับถึงกี่โมงนะครับ ตอนนี้ก็ สิบสี่ กิโลนะฮะ ไป โอเคนะ ตอนนี้เราก็มาถึงกันแล้วนะครับเซ็นทรัลพลาซ่าชลบุรีนะครับ นี่ มาถึงตอนหกโมงสี่แปดนาทีนะครับ เมื่อกี้กี่โมงอะที่เราพูดกัน <laughs> หกโมงสิบสี่นะ ประมาณ ห้านาทีแล้วก็มาถึงแล้วนะครับ ด้วยระยะทางทั้งหมดนะครับ สิบเก้าจุดแปด กิโลนะครับ มาถึงเซ็นทรัลนะครับ จากบ้านบึงเนาะ ประมาณ ยี่สิบ กิโลแหละ อืม ไปเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันนะครับ
มันดูเฉย
เออเฉยนะ
อืม
วันนี้มีโปรโมชั่นเซลล์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อยู่ๆก็เดินตรงออกมาเลยนะ
คือคืออันเนี้ยสวยแต่เหลือคู่เดียวก็คือคู่แค่นี้หมด
รองเท้าเด็กก็ชัด
แล้ว เออ
ไหนคู่ของเขาอยู่ไหนเนี่ยแบบนี้นี่ ไม่ใช่ ไม่มี
ไม่มีได้ไง
ของเขาเป็นหนัง นี่ดูกระจกได้ด้วย
เดี๋ยวนะอันอันนี้คู่โชว์หรือว่าคู่จริงอะรองเท้าใหญ่จัง
ก็ของคนเท้าใหญ่ไง
ที่ที่จริงอะอยากได้อันนั้นอะแต่ว่าคู่เล็กอะ
รองเท้าเล็กๆกันนะ
อืม
A few moment later A few moment later โอเคแล้วตอนนี้ก็เพิ่งควักกล้องออกมาถ่ายนะครับ เมื่อกี้ก็กดตังค์เสร็จนะครับที่กสิกรนะ ก็เลี้ยวมานี่เลยนะครับ แวนนะฮะ <laughs> ช็อปรองเท้านะครับ วันนี้มีโปรโมชั่นลด สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ว่ายังก่อนดีกว่านะครับ <laughs> วันนี้ที่เราคุยกันคือเราจะมากินบาร์บีกอนใช่ไหมวันนี้ที่เราคุยกันนะครับ ว่าจะมากินบาร์บีคิวพลาซ่านะครับ เดี๋ยวไปดูหน้าร้านก่อนนะครับ ว่าอยากกินหรือเปล่ามีเมนูหน้าร้านให้ดูหรือเปล่าเนาะไปเดี๋ยวเราไปเจอกันบาร์บีกอนบาร์บีคิวพลาซ่านะฮะถือให้หน่อยยังไม่ปิดกระเป๋าเลย
ไป บี ทู เอส
ไปซื้อปากกาใช่ไหม
มันอยู่ชั้นไหนวะ มันอยู่ชั้นไหนวะชั้น
นี่ชั้นสอง
สอง
โอเคนะ ตอนนี้ก็มากันแล้วนะครับ สาหร่ายนะครับ นี่ ลงไปเรียบร้อยแล้ว แล้วก็กุ้ง กุ้งสั่งมาสอง สอง สองถาดใช่ไหมนี่ปรุงน้ำจิ้มแล้วนะฮะ ใส่พริกเข้าไปนะครับ นี่ เดี๋ยวก็เผ็ด
ยืมช้อนได้ปะ
<laughs> โอเคนะครับ ตอนนี้เค้กวันเกิดของเราก็มาแล้วนะครับ เย้ นี่
อันนี้หลอก
<laughs> ใหญ่จัง น้ำก็มาแล้วนะครับ น้ำอะไรก็ไม่รู้
ขนลุก
เปรี้ยวเหรอ
กลิ่นเหมือนไอ้เนี่ยเหมือนน้ำอะไรนะ
น้ำเด็กๆอ่ะ
กลิ่นเหมือนแบบน้ำเด็กๆที่แบบ ไม่เคยกินนานแล้วอะกลิ่นนั้นแหละ
ใช่ใช่ รู้จักดีโดหลอดแบบเป็นรสผลไม้ไหม นี่เลย นี่เลย <laughs> ลองกินชั้นบนดู อ่า ซ่าๆหน่อย แต่ข้างล่างนี่คือน้ำดีโดสับปะรดเหรอ โอเค เรามาดูเค้กวันเกิดเราดีกว่านะ นี
เฮ้ยมีอันนี้ด้วย
่ หมูเพียบ นารุโตะ
ไม่
ลูกชิ้นปลา ลูกชิ้นปลาหน้ายิ้ม
ไม่
อ๋อ โอเค โอเค
อันนี้กินเลย
กินอะไรนี่กินก่อน โอเคไหม
กินแล้วตัวหนึ่ง
กุ้ง เอ็ม เค อร่อยกว่า ยำอร่อยนะ
รสไม่ได้ใส่
โอเคนะครับ เราก็ขอกินกันก่อนนะครับ <laughs> ถ้าจะยากนะกินไปตายไป ขอกินก่อนนะครับ
อะไร
ไม่นะเนาะ
ขอน้ำเปล่าขวดนึง
ไหนอะไรน่ารักจัง บาร์บีกอน น้ำเปล่า <laughs> ตอนนี้ก็เช็คบิลแล้วนะครับ เพราะว่าร้านจะปิดแล้วเนาะ ทั้งหมดนะครับที่กินไปก็นี่เลย เก้าร้อยแปดสิบเก้า บาทนะครับ นะ มีส่วนลดสมาชิกด้วย สี่ร้อยเจ็ดสิบสี่ บาท โอเค รีบกินก่อนนะครับ เดี๋ยวเขาจะปิดร้านแหละ
บี ทู เอส คงไม่ต้องไปแล้วแหละ
<laughs> จะไปซื้อปากกาใช่ไหม และคีย์บอร์ดเขาเนี่ย ไป รีบกินกันดีกว่านะครับ <laughs> หมดแล้ว <laughs> ห้างปิดแล้วนะ กินเสร็จ
ปรากฏว่าฉันไม่ได้ซื้อปากกา
ปรากฏว่าเขาไม่ได้ซื้อคีย์บอร์ด เดี๋ยวมาใหม่ เดี๋ยวมาซื้อให้แล้วกัน ไป เดี๋ยวเราไปเจอกันที่รถนะครับ ตอนนี้ก็ห้างก็ปิดแล้วนะครับ เมื่อกี้ก็แบบรีบกินมากนะ ซิ่งเลย โอเคนะครับ ตอนนี้สองทุ่มครึ่งนะครับ ร้านปิดหมดทุกร้านแล้วนะครับ ห้างก็ปิดแล้วนะครับ ไฟก็ปิดแล้วนะครับ เรามาได้เพียงประมาณชั่วโมงกว่าๆนะครับ ห้างก็ปิดแล้วนะครับ มา <laughs> ไปตอนนี้เราก็กำลังจะ เดินทางกลับนะครับ สรุปนะวันนี้คีย์บอร์ดก็ไม่ซื้อนะครับปากกาของแฟนก็ไม่ได้ซื้อนะวันนี้ <laughs> โอเคนะตอนนี้เราก็ขับมาเจ็ดกิโลแล้วนะครับจากเซ็นทรัลนะครับตอนนี้ก็ สองทุ่มสามสิบเก้านาทีนะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าเราจะถึงห้องกี่โมงนะครับ อ่าคาดว่าไม่น่าเกินสามทุ่มนะครับ อีกประมาณยี่สิบนาทีนะครับเราจะถึงนะ น่าจะประมาณนั้นนะครับถ้าคาดไม่ผิดนะ โอเคนะครับตอนนี้เราก็มาถึงอำเภอบ้านบึงกันแล้วนะครับ เวลาตอนนี้นะครับสองทุ่มสี่สิบแปดนาทีนะครับ ระยะทางของทริปนี้นะฮะ <laughs> ตั้งแต่เราออกไปนะครับก็คือ สามสิบแปดจุดเก้า กิโลนะครับ ตอนที่เราออกมาจากเซ็นทรัลนะครับก็ประมาณ ยี่สิบกิโลนะครับตอนนี้เราขับมาสิบเก้ากิโลเมตรแล้วนะครับจากเซ็นทรัลนะครับ ใช้เวลาไปประมาณสิบแปดนาทีนะครับ ก็ขากลับก็รถไม่เยอะนะครับก็ใช้ความเร็วได้ระดับหนึ่งนะ โอเคนะครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับไปกลับบ้านบึงเซ็นทรัลนะครับ ระยะทางก็โดยประมาณนะครับไปยี่สิบกิโลกลับยี่สิบกิโลนะครับ วันนี้ว่าจะไปซื้อคีย์บอร์ดใหม่หน่อยนะครับแต่ว่า เออ ไม่รู้นะครับว่าห้างปิดเร็วนะช่วงนี้ โอเคนะครับ ถ้าเกิดท่านผู้ชมชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับและเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ